สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียก็มารีวิวนะครับ เรื่องร่างทรงนะครับ ก็เห็นเข้า Netflix กันเลยไปดู ปรากฏว่าเออ คือคือตอนที่ที่หนังฉายอ่ะก็มีกระแสอยู่แล้ว เฮ้ยแบบนี้ลงทุนจากเกาหลีนะแบบฉายที่เกาหลีก่อนไทยอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้แบบ อลังกีมากเลยแบบคนเกาหลีชอบดูอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอมันเข้ามาไทยมาช่วงโควิดพอดีเฮียก็เลยไม่ไปดู <laughs> นะครับเพราะว่า ก็กลัวเออ ติดมาก็คือแบบก็ลำบากเราอ่ะเออแบบแลกกับการดูหนังเรื่องนึงมันรู้สึกแบบต้องเสี่ยงเพิ่มอ่ะรู้สึกไม่ค่อยโอเคก็เลยแบบไม่ดูนะครับพอ Netflix เขาก็จะเอาเข้ามาเราก็เลยแบบเออดู เออ ก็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 ตอนก่อนไปดูอ่ะเราก็เราก็เราอ่านรีวิวอยู่แล้วอะว่าเอ้ยหนังมันแบบโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจบจบแล้วมันเบลอๆจบแล้วแบบมันไม่ทำไมมันออกทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนั่งดูเราก็ได้ดูจนจบแล้วเราก็แบบ เออมันก็ไม่ได้ออกทะเลขนาดนั้นอ่ะเออจริงๆก็คือเราก็รู้สึกแบบมันก็ไม่ได้ออกทะเลขนาดนั้นคุณจะคุณจะคุณจะให้จบยังไงอะไรเงี้ยเออคุณจะให้จบยังไงคุณจะให้แบบ อ่าย่าบาหยันแบบช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยหรอเพราะถ้าเกิดว่าย่าบาหยันช่วยได้มันก็จะจบแบบ happy ending อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็จะเป็นแบบ มันก็จะไม่ค่อยมันก็จะแบบ <laughs> มันก็จะเหมือนดาดไปอาจจะแบบมีช่วงหักมุมตอนท้ายว่าเออย่าบาหยันอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเป็นตัวอื่นที่แบบเข้ามาแล้วอ้างว่าเป็นย่าบาหยันอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นน่ะเออที่มันให้มันมีแบบมีปมสุดท้ายแบบให้เราติดตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มีเรื่องแบบให้คิดตอนจบอะไรประมาณนี้หักมุมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบ มีทุกอย่างเลยหนังเรื่องเนี้ย <laughs> เออแบบแบบมีทุกอย่างเลยแบบทำเหมือน Blair Witch อะที่เขาเหมือนแบบตั้งกล้องอะไรเงี้ยเออแบบ footage อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแบบเป็นเหมือนเรื่อง Exorcist อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันแบบ ตั้งกล้องเหมือนเหมือนถ่ายสารคดีอะเออประมาณนั้นแล้วก็เหมือนแบบ Blair Witch ที่มันแบบถือกล้องแล้วถ่ายไปถ่ายไปอย่างเงี้ยเออได้อารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็ได้อารมณ์แบบหนังพาโนรามาที่แบบตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้อะแล้วก็นั่งดูแบบเหตุการณ์ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือช่วงท้ายของเรื่องแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องเบี่ยวเกี่ยวกับ ค่อนข้างปูเรื่องมาดีมากอ่ะเออนะครับ ปูมาดีมากแล้วแบบพอตอนท้ายแบบพีคแล้วพีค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 แล้วพีคแบบ เออเยอะเลยแล้วแบบเรื่องนี้มันค่อนข้างคล้ายๆกับ มีมีสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องมีกลิ่นกลิ่นของหนังหนัง อะไรอะหนังหนังสยองขวัญของทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยของทางอเมริกาด้วยเกี่ยวกับแบบคุณเชื่อไหมถ้าคุณเชื่อคุณมันมันก็มันก็ส่งผลถ้าคุณไม่เชื่อมันก็ไม่ส่งผลอะไรประมาณนั้นอ่ะเออมันก็ไม่ใช่แบบ จ๋าๆเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะมันแบบไม่ได้แบบ เน้นผีมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเน้นทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับแต่ว่าเหมือนแบบ ก็เน้นทางทางก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยแบบคุณเอาศาสนาคริสต์เข้ามาในในหนังด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ เราก็แบบเฮ้ยคุณดูเหมือนแบบยังไงวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแต่ว่าโอเคอะในหนังคือเขาไม่ศรัทธา ใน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 อันนี้แล้วเขาไปเขาไป เขาไม่ได้ศรัทธาจริงๆเขาเข้ามาเข้ามาในศาสนาคริสต์เพราะว่าเขาอยากจะหนีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ พอเกิดเรื่องขึ้นมาเขาก็เขาก็เททันทีอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็เลยดูเหมือนแบบคุณก็ไม่ได้แบบเป็นคริสตชนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบเออพอรับได้นะแต่ว่าแล้วเราเป็น ถ้าเราเป็นศาสนาเราเป็นเราเป็นผู้นับถือศาสนาคริสต์เรารู้สึกว่าหนังมันแบบเหมือนมันไม่ช่วยอะไรเลยนี่หว่า <laughs> ประมาณเนี้ยเออศาสนาฉันมันช่วยอะไรไปเลยนี่หว่าหรือเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบ เออ <laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เน้นว่าศาสนาไหนดีหรือศาสนาพุทธดีกว่านะเพราะว่าหนังเรื่องเนี้ยเน้นเรื่องผีเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หลายๆอย่างเฮียก็ว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าจะให้คุณจบยังไงอ่ะเออถ้าแบบ ถ้าจะมาจบแบบ happy ending แบบย่ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยหรอหรือว่า หรือว่ามันจะจบอย่างอื่นเพราะว่าหนังแบบพวก footage อย่างเงี้ยไอคนถ่ายอะตายตอนจบเกือบทุกเรื่องเลยเออ <laughs> มันจริงๆมันทุกเกือบทุกทุกเรื่องเลยแหละที่แบบเอาหนัง footage แล้วแบบมาตัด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 เป็นหนังผีอ่ะส่วนใหญ่ไอคนถ่ายอ่ะมันก็แบบ ก็ตาย <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเออมันไปเอากล้องออกมานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาตัดเป็นหนังให้ดูดูวันเนี้ยเออเราก็แบบอืมก็ประมาณนี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายมันต้องตายหมดอะไรประมาณเนี้ยเออไอคนถ่ายกล้องอ่ะเราก็รู้สึกแบบ เออก็ดีนะเล่าเรื่องแปลกดีแบบแต่ว่าเราตอนดูซับไตเติลน่ะ เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นหนังสารคดีหนังผีแบบเหมือนเชิงสารคดีอะไรอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เขาตัดมามันเหมือนเป็นหนังหนังเขาเรียกอะไร หนังผีเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบแบบไม่มีกล้องไม่มีกล้องถ่ายตามถ่ายอะไรประมาณนั้นอะ เพราะว่าบางฉากเงี้ยนางเอกแบบ มองกล้องแล้วแบบเหมือนแบบใส่อารมณ์อะไรประมาณนี้น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเราก็แบบเอ๊ะมึงจะมา <laughs> มึงจะไปมองกล้องคนที่จะตามถ่ายเรียลิตี้ทำไมวะหรือว่าแบบมาตั้งถ่ายสารคดีทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบบางฉากก็แบบ ถ่ายใกล้อ่ะได้ก็รู้ว่าหรือกำลังถ่ายแต่ว่าไอ้ถ่ายไกลมุมไกลเนี่ยก็เลยก็แบบบางทีมันก็ซ้อนๆกันอยู่อ่ะแล้วก็เอ๊ะ มันสารคดีมันถ่ายอย่างนี้ได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยหรือว่าตามถ่ายตอนกำลังคนกำลังเมาเขาก็ นางเอกก็ยอมให้ถ่ายเหรอ <laughs> อะไรประมาณนั้นอ่ะเออแล้วก็แบบงงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เออแต่ว่าก็ก็ได้อีกอีกรสนึงอ่ะนะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ถ่ายมันก็มันก็ไม่รู้ไงว่านางเอกมันเจออะไรมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยแต่น้องนางเอกคนน้องเนี้ยแบบ ดูถึงดูถึงรู้ว่าโอ้น้องก็เปลืองตัวมากอ่ะแต่ว่าคือคือ คือคือรู้เลยว่าเล่นเรื่องนี้คือทุ่มเทมากจริงๆอ่ะเห็นแล้วแบบเรายังตกใจเลยเฮ้ยฉากนี้ก็เล่นเหรอวะอะไรเงี้ยเรายังแบบโอ้ แบบน้อง <laughs> แบบยอมอ่ะเออยอมใจจริงๆแบบกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบช่วงหลังๆอ่ะ มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นออกจะแบบดูแล้วแบบเอ๊ะทำไมต้องเอาเอาอันนี้ยัดลงเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเข้าใจว่าช่วงแรกเหมือนปูมาแบบมีมีแบบ มีแบบกลิ่นอายแบบเล่าเรื่องแบบไทยๆอะไรเงี้ยเออนั่นเนี่ยคือดีมากคือ the best มากเปิดมาแล้วแบบ ถ่ายบรรยากาศชาวบ้านแบบไทยๆอะไรเงี้ยอันนี้คือชอบมากเพราะว่าเพราะว่ามันดูแล้วมันมันแตกต่างดีอ่ะมันแตกต่างแบบเออหรือว่าแบบสถานที่เขาไปแบบบวงสรวงบ้าย่าบายันอะไรเงี้ยเอออันนี้แบบดูแบบแค่ดูเราก็รู้สึกขนลุกอะไรอย่างเงี้ยเออดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาพอมาช่วงหลังเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนแบบตั้งกล้องตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้อะไรเงี้ยแล้วดูในบ้านมันมันเหมือนแบบ มันก็โอเคนะแต่ว่ามันเหมือนรู้เลยว่ายัด <laughs> ยัดไอไอไอรูปแบบของการดูกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้เออประมาณนั้นเหมือนบางหนังบางเรื่องที่ทำแล้วมาดูกลับอะไรประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยเด็ดกว่าก็คือมันเพิ่งเกิดอ่ะแล้วเขาก็ <laughs> มันเพิ่งเกิดแล้วก็มานั่งดูแบบเดี๋ยวนั้นแล้วก็แล้วก็ไปตามหาเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือดูเดี๋ยวนั้นแล้วก็ไปหาเดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แพนกล้องมาอะไรประมาณนั้นคือแบบดูปุ๊บเอ้าเจอแล้วก็วิ่งเข้าไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไอ้คนไอ้คนเนี้ยก็วิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออมัน มันเป็นแบบเรียลิตี้จริงๆแบบเห็นแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าบาง แล้วแล้วช่วงท้ายๆก็มีฉากแหวะๆเยอะแหวะๆเลยนะคือแบบ ดูแล้วแบบไม่ ไม่ ไม่ไม่รู้สึกว่าว่ามันมันมันแหวะเออมันมันแหวะจริงๆอ่ะมันดูแล้ว เออแต่ว่าโอเคแบบครบรสจริงๆทั้งมีแบบฉากตุ้งแช่ก็มีมีฉากแบะแบะให้มันดูแล้วแบบอืมอย่างนี้ก็มีอะไรเงี้ยหรือฉากแบบวิ่งหนีเพราะความกลัวอะไรเงี้ยก็มีอะไรประมาณเนี้ยหรือฉากแบบ เออเรารู้เลยว่ามันเป็นการมันเป็นการหลอกล่อของของสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะที่เขาเราเคยเห็นในในหนังฝรั่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือของที่แบบ ตั้งเงื่อนไขไว้ว่าอย่าเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางทางทางของไม่ดีมันก็จะรู้ว่าเออเราต้องหลอกล่อคุณยังไงอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อให้ให้คุณมาเปิดให้เราอะไรประมาณนั้นอ่ะเออเราก็แบบเราก็รู้อยู่แล้วนะเราก็รู้อยู่แล้วเออยังไงก็ก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเราก็แบบ เราก็ยังเราก็ยังอยากให้มีสติแบบคนคนในคนในหนังอยากให้มีความรู้หน่อยว่าเฮ้ยเขาบอกว่าไม่ได้นะคือแบบ คือในในในหนังมันก็มีเทคโนโลยีแล้วอ่ะมันก็มีแบบมือถือแล้วก็ยังโทรศัพท์ถามว่าเออต้องต้องเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบมาเช็คว่าเฮ้ยมันเขาให้เปิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพลาดอ่ะเออแล้วพอพลาดเสร็จปรากฏว่า <laughs> คือคือกันไม่ให้มันออกก็จริงแต่พอมันออกมาแล้วเราก็หนีไม่ได้อันนี้แบบเหมือนแบบ เหมือนเราดูหนังฝรั่งที่มันแบบ ออกก็ออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบหนีกันอยู่ในบ้านอ่ะแล้วแบบ แล้วถ้าเป็นเราในหนังเราก็จะวิ่งหนีเข้าไปในที่ที่เขาวิ่งจริงๆเพราะว่าไม่รู้จะวิ่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เออ make sense อยู่อย่างเงี้ย เราจะเราจะไปวิ่งไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเจออยู่ในเหตุการณ์มันก็ต้องวิ่งไปที่ประตูไม่ก็วิ่งไปอีกที่หนึ่งที่คิดว่ามันปลอดภัยที่สุดที่มันป้องกันเราได้อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าแบบพอพอช่วงหลังคือเราก็เออเราก็เราก็ค่อนข้าง make sense เราเราเราก็แบบเรารู้เลยว่าเขากำลังนำเสนออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่อยาก spoil เพราะว่าคนอื่นเขา spoil มาหมดแล้วแต่ที่จริงตอนนี้ spoil ก็ได้แหละเพราะว่าดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วอ่ะที่มาดูวันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าวันนี้ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งที่เขาเหมือนแบบ ตัดตัดฉากในฉากหนึ่งในในในหนังอะไรเงี้ยเราก็งงว่าเฮ้ยมันมันสื่ออะไรวะไอ้ฉากที่เขาเอาเอาเอามือใส่ปากเออเราก็แบบนี่มันอะไรวะมันมันอ๋อมันพอไปดูเราเราโอ้โหแหละ คือกล้ามากแบบ กล้ามากที่จะเอาฉากนี้มาแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็แบบ น้องนางเอกก็แบบโอ้โหเปลืองตัวมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแต่ว่าบางคนบอกว่ามันเข้าออสการ์ได้แบบ <coughs> มันมันมันก็เป็นตัวแทนของของฝั่งไทยได้นะพูดถึงอ่ะแต่ว่าส่วนตัวเรา <laughs> มัน มัน ตอนหลังอ่ะมันเหมือนมันมันก็มันก็เคลียร์หมดแหละมันก็เคลียร์หมดจริงๆมันก็เคลียร์เกือบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าบางอย่างคือ คือเขาเหมือนทิ้งทิ้งปมสุดท้ายไม่ให้มันเอ๊ะใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยตอนจบอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมันอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอคือถ้าแบบ ถ้าเกิดว่าตอนตอนสุดท้ายมันมันไม่มีมันไม่มีช่วงสุดท้ายสุดอ่ะ มันก็จบอย่างนั้นมันก็โอเคไงมันก็มันก็แบบแค่เล่าว่าเออแล้วแบบ ทีมงานเนี่ยไม่รอสักคนแล้วก็เลยก็ตัดหนังเรื่องนี้มาอะไรเงี้ยมันก็จะจบคล้ายๆกับหนังอื่นๆไงแต่พอแต่พอคุณจบแบบ แบบนี้มันก็เลยทำให้มันจบก็เหมือนกันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้บอกว่าคุณไปเก็บมาแต่เพียงแต่ว่าคุณคุณไปคุณอะไรอ่ะ คุณก็เอาเอาบางฉากที่คุณมาเล่าทีหลังอะไรเงี้ยมาเออมันก็มันก็กระชากดีมันก็รู้สึกแบบเออ เออว่ามันมันเล่าเล่าในเวนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนมาเอ๊ะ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 ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า บอกเลยว่า ป้าป้านิ่มเนี่ยคนที่แสดงเป็นป้านิ่มเนี่ยอย่างนี้เลย the best เก่งมาก เราเราเห็นทุกครั้งที่ป้านิ่มออกมาเรารู้สึกแบบอุ่นใจเราแบบป้าอยู่อ่ะป้าช่วยเราได้ป้าบาหยันอยู่ยายบาหยันเนี่ยต้องช่วยเราได้แน่ๆเลยย่าบาหยันอยู่กับป้าคนเนี้ยป้านิ่มเนี่ย ป้านิ่มต้องช่วยเราได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเป็นคนที่แบบพอรู้ว่าอะไรไม่ดีเขาก็แบบ เขาก็เขาก็เหมือนแบบเออพยายามทำให้มันดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเออนะครับก็เลยเราก็รู้สึกแบบ อุ่นใจอะแต่ว่า <laughs> พอพอป้าตายแล้วแบบเออในหนังก็คือป้ายังไงในหนังมันก็ตายนะก็ก็บอกไว้สปอยไว้ก่อนแต่ว่าเราก็เห็นแล้วเราก็แบบอืม พอหนังมันไม่จบในที่ป้าตายมันต่ออีกแล้วแบบเละเทะมากจริงๆแบบโอ้ แบบไม่หยุดเลยแล้วกูคิดก็คิดไม่ออกมันจะจบยังไงอย่างเงี้ยแบบ ป้ายายย่าบาหยันมาช่วยทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคลี่คลายเหรอแต่ว่ามันก็เละเทะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เล่ามันก็เล่าหลายหลายหลายเรื่องหลายอย่างแล้วก็เล่าแบบปมหลายอย่างมากอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกแบบ เอ๊ะมันตอนแรกมันเกิดจากมันเกิดจากตระกูลนี้หรือเปล่าตอนแรกมันเหมือน มันเหมือนแบบมันเกิดจากตระกูลทางแม่ของนางเอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนหลังไม่ใช่มันมามันมาเกิดมาจาก เอ่อ อ่าอะไรอ่ะมาจากทางตระกูลพ่อนางเอกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมันมาเกิดมาจาก ตัวนางเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ตายแบบ ดูแล้วแบบซ่อนปมไว้เยอะมากแล้วมาคลี่คลายตอนสุดท้ายอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอ้ ก็โอเคนะคือสนุกเลยแหละนะครับก็เลยมารีวิวให้ดูวันนี้นะครับผมเป็นยังไงก็ เป็น <laughs> ทำคลิปนะครับมาฝากทุกคนนะครับสวัสดีครับ